อุ้ยเฮ้ยสวัสดีหลวงพี่
โอเคพร้อมยัง
เปิดไฟไงครับ อ๋อนี่เหรอ
ไปเอาไฟฉาย
เฮ้ยน่ากลัวจริงหลวงพี่
ใช่
<laughs>
โอเคพร้อมนะทุกคน
ทุกคนแต่มีผมคนเดียวหลวงพี่เรียกใคร
เปล่าเด็ดคุณนะ
อ๋อเรียกทุกคนตกใจหมด
โอเค พร้อมกันยังนะครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
คือผมเล่นกับฝรั่งมาหลายครั้งแล้ว
ครับ
แล้วเวลานี้อันเป็นวันอันควรด้วยเวลาตีหนึ่ง
ขอพรก่อนได้ไหมเอาพรแบบกันผีอะหลวงพี่
โอเคพร้อมไปเลย
เอา
เขาบอกให้หาคีย์
เดี๋ยวผมช่วยหา เราไปด้วยกันนะหลวงพี่
เจอแล้วเจอแล้วตรงนี้
ไหน
โอเคมานี่เลย
กุญแจ
ตรงนี้ตรงนี้
โอเคเกียรติเฮา
ต้องหากุญแจเหมือนเดิม
กุญแจน่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า
มันจะแรนดอมไปทั่วมันไม่อยู่กับที่
นี่ครับเจอแล้วหลวงพี่
โอเค
อุ้ยเสียงอะไร
เสียงภาษาประหลาดอย่าให้มันฆ่านะไม่เช่นนั้นคุณตายแน่นอน
อย่าให้มันฆ่า ใครฆ่า
สัตว์ประหลาด
ประหลาดอุ้ยหลวงพี่เสียงมันแปลก
มันมาแล้วหนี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 
หลวงพี่ ไหน
มาอยู่ข้างหลังอ่ะ
ไม่หรอผมเดินเข้าไปดูได้ปะ
ใช่ อย่าเข้าไปดู
อย่า
อันตราย
โอเคครับมันไอที่มันเป็นดวงตาใช่ไหมนะ
อย่าเข้าไป ใช่ใช่ใช่นั่นน่ะมันจะฆ่าเรา
โอเคครับ
ลองเปลี่ยนเป็นพระดูมันจะมีแสงแห่งธรรมอยู่
โอเค <laughs> มันมีแสงทำไหนอะครับให้ผมเปลี่ยนเหรอ
ลองโคนดู
ได้แป๊บนึงนะครับ
ใช่ใช่
ผมบวชมาแล้วหลวงพี่
โอเคเป็นตัว R แล้วก็กดแสงแห่งธรรม
แสงธรรมเปิดอะไรเปิดบาทเหรอเปิดแสงแห่งธรรมเฮ้ยอ้าว โอ้ไม่น่ากลัวเลยหลวงพี่
โอเคไม่ต้องใช้ไฟฉายแล้ว
มันไม่น่ากลัวเลยนะแบบเนี้ย
ครับ <laughs>
<laughs> นี่วัดเรานี่ทำไมมันใหญ่จังอะ
ไม่อันนี้เรามาสำรวจ ป่าบผี
ป่าผีไปหมอปลาต้องมาแล้วเนี่ย
โอเคตามมา
ผีเรานี่ลักษณะเป็นยังไงครับหลวงพี่
ผีมันจะเป็น monster นะ
โอ้
โอ้ยมาแล้วหนีหนี
หลวงพี่ <laughs> หลวงพี่หนีไปไหนหลวงพี่หลวงพี่โอเคหลวงพี่ หลวงพี่สู้สู้หลวงพี่สู้ตายเฮ้ยไม่ใช่ดิเฮ้ยหลวงพี่ดิเฮ้ยเฮ้ยอย่า อันนี้คิดว่ากลัวเหรอคิดว่ากลัวเหรอกลัวดิกลัว
ตามมาตามมาตามมา
โอเคมันผมพูดกับเขาอะเขาไม่ยอมพูดกับผมอะ เฮ้ย
โอเค
โอเค เฮ้ย
บัตรตัวนี้มันโง่ มันโง่มันโง่ โอเคลองไปเข้าห้องน้ำกัน
ดีเลยหลวงพี่กำลังปวด อุ้ยมาอีกแล้วหลวงพี่
ไม่ตอบเอ้ยผี
เอาไงดีหลวงพี่เราต่อยไม่ได้เหรอแบบมันไม่ใช่กิจของสงฆ์ใช่ไหม
ไม่ได้ใช่ไม่ใช่กิจของสงฆ์
โอ้ไม่งั้นเจอมวยไทยแล้วเรารีบไปปราบผีกันเถอะ อุ้ยเสียงมาอีกแล้วหลวงพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมไม่ค่อยกลัวหรอกเอาจริงอ่ะผมไม่ค่อยตื่นเต้นหรอก อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
จำได้อยู่
โอ้โหเสียงท่าอุ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยงงหมดแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยกลัวหรอกเอาจริงอ่ะ
เอ๊ะ ใช่น่าเออไม่ใช่หรอกเรามีกุญแจทุกคน
อุ้ย โอ้ ฮัลโหลสวัสดีครับไม่ทราบว่าคุณเป็นคนที่ไหนครับคุณพี่อยู่จังหวัดอะไร คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไร คุณพี่อยู่จังหวัดอะไร <laughs> สวัสดีครับเฮ้ยเต่านินจาปะเนี่ย โอ้โหตามไม่ทันอันนี้อุ้ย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  ตามไม่ทันอุ้ยตามทันตลอดเลยตามไม่ทันนี่ ตามทันหรือไม่ทันกันแน่หลวงพี่หายไปไหนเลยเนี่ยหลวงพี่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมานะโมตัสสะภะคะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอิติปิโส
ไปแล้ว
โอเค
โหสวดมนต์ดีมาก
หลวงพี่
ได้แล้วได้แล้ว
หลวงพี่มันอยู่ข้างหลังหลวงพี่หลวงพี่ โอเคเงียบเงียบ อ๋อห้องนี้ใช่ไหมหลวงพี่อุ้ยอุ้ยไอหุ่น นี่ห้องอะไรครับเนี่ย
ห้องครัวครับผม
แล้วเราก็หากุญแจใช่ไหม
ใช่ห้องครัวใช่
มีเลือดด้วยหลวงพี่
เอาเจอกุญแจแล้ว
สวยหลวงพี่
โอเคไป
ห้องนี้ใช่ไหมฮะ
ห้องนี้แหละ
เอ้าใครเปิดครับเนี่ยโอเคอุ้ย นี่
เอาตมาหลบตรงนี้มาตบตรงนี้
ฮะ เอาหลบตรงนี้
ตรงนี้
ได้แค่นี้เหรอ
เห็นปะมันโง่
<laughs>
โอเคหาเปิดประตูกันเลย
โอเคครับเปิดละเอ้ามันไม่ออกครับ Visit room
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้า มันจะสุ่มใช่ไหมว่ากุญแจอะไร
ใช่มันจะสุ่ม
นี่ไงหลวงพี่
ห้องนี้ก็ได้ห้องครัว ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี
ฮะ
ดูที่ตู้เย็นดูที่อ่างล้างมือ
มันสมสมสมหาสมาออกจงออกมา จงออกมาสมสมสโอ้นี่ไงหลวงพี่อยู่บนโต๊ะ กุญแจอยู่บนโต๊ะ
ถ้าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับผีนี่ก็น่าจะดีนะ
น่าใช่ครับ
มาห้องนี้ เดี๋ยวขอเสียสละเองนะ
อะ ทำอะไรอะหลวงพี่
จงออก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 มาจงออกมา
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไปห้องใต้ดินนะ
ฮะให้ผมไปที่ห้องใต้ดินเหรอ หลวงพี่แล้ว เอ้า หลวงพี่หาย เอ้า หลวงพี่บอกครั้งสุดท้ายไว้ หลวงพี่บอกครั้งสุดท้ายไว้ว่าไปที่ห้องใต้ดินโอเคครับผมจะไปที่ห้องใต้ดินดูว่าหลวงพี่อยู่ที่นั่นหรือเปล่าถ้าหลวงพี่ไม่อยู่นี่ผมซวยเลยเนี่ยผมออกเลยนะตรงนี้คือห้องใต้ดินนะครับมา เอ้า มันเปิดไม่ได้อ่ะ แล้วต้องทำยังไงอ่ะนี่ไม่ใช่ใช่ไหม เอาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว ไม่เห็นหรอกไม่เห็นไม่เห็น เห็นมันเดินผ่านไปแล้วครับไปดูว่าห้องใต้ดินอยู่ไหนผมว่าต้องมีกุญแจด้วยนะ อุ้ยเสียง หลวงพี่ หลวงพี่อยู่ไหน
ไปหากุญแจที่ห้องนู้นก่อน
อ๋อต้องไปหากุญแจก่อนนะครับ
ใช่ใช่ใช่ที่ห้องที่นั่งทำพิธีอ่ะ
เอาโอเคครับโอ้โหโอเคครับเดี๋ยวมาครับโอเคเราจะต้องไปปลดล็อกห้องชั้นใต้ดินนะครับเดี๋ยวเราจะไปห้องที่เขาทำพิธีเมื่อกี้ห้องนี้กุญแจอยู่ไหนกุญแจ เราต้องรีบไปช่วยหลวงพี่แล้วเดี๋ยวไม่งั้นเราอยู่คนเดียวแล้วแบบมันไม่ไหวครับ อ๋อนี่ไงกุญแจโอเคเราได้กุญแจแล้วครับกำลังจะลงชั้นล่างแล้วนะ ลงแล้ว เอ้าหลวงพี่
โอเคเรียบร้อยแล้ว
เอ้า หยิบกุญแจเฉยๆแล้วครับ
ใช่อันนี้แหละ
โอเคครับโอ้โหนั่งกลัวอยู่ตั้งนาน หัวหลวงพี่ใสมากเลยมีแสงออกมาจากหัวด้วย
โอเคมาเลย
ห้องนี้
คุณลองเข้าไปห้องนั้นดู
ห้องไหนห้องนี้อ่ะ
ลองเข้าไปเลย
โอ๊ยเดี๋ยวตกใจดีเลย์ก่อนนะครับเฮ้ย โหน่ากลัวจัง
<laughs>
<laughs> มันหายหมดแล้วความน่ากลัวตั้งแต่แสงแห่งธรรม <laughs> อุ้ยอันนี้แหละอันนี้ได้ตกใจตอนออกแหละ
ใช่ โอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอ
โอเคครับ หลวงพี่ผมง่วงแล้ว
โอเค
อุ้ย อุ้ย มาแล้วโอ้โหอยู่ในห้องเลย ออกไม่ได้ดิอุ้ยอุ้ยออกได้เหรอ ตามมาเป้าอุ้ยตาม โอ้ยโอ้ยน่ากลัวจังเลยขนลุกไปหมดแล้ว อุ้ยเอานี่ไง
ห้องน้
ห้องน้ำ <coughs> เสร็จแล้วหลวงพี่
ำมากุญแจต่อ
อุ้ย
อ๋อเจอกุญแจแล้ว
เอ้า โอเคครับไปครับ
โอเคเจอแล้ว
อุ้ยเนาะตกใจนิดหน่อยนะ วันนี้เราก็จะมาทำฟันนะโย แล้ววันนี้เรามาทำฟันให้พระนะโยวันนี้พระคนนี้หลวงพี่คนนี้ปวดฟันอย่างมาก อันนี้นิดนิดหน่อยหน่อยก็เอา ผีโอ้ยเอาเป็นว่าผมหลุดแล้วครับทุกคนก็จบไว้กันตรงนี้แล้วกัน <laughs> คืออยู่ดีๆก็หลุดโอเคครับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสำหรับแมปอะไรก็ไม่รู้เนี่ยหลวงมากับหลวงพี่นะฮะวันนี้ก็นะโมตัสสะภะคะวะโตนะครับบ๊ายบายครับ